วันนี้กระทะมาอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นกระทะ กระทะที่ใส่กับรีโวนะฮะ เป็นคอสิบสี่นะครับ รับน้ำหนักได้นะครับ บรรทุก สองสาม ตัน สบายๆนะฮะ คอสิบสี่นะครับ สำหรับใส่รีโวห้ารู รีโววีโก้ใส่ได้ทั้งนั้นนะฮะ สิบสี่ ห้ารูครับ นี่ฮะ รับน้ำหนักได้นะครับ ความกว้างประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ สวยแข็งแรง เพื่อนๆคนไหนที่ขับรถตู้ทึบ ขับรถคอกที่บรรทุกงานไม่หนักจนเกินไปใส่เพลาเดิมนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะ เอาไปใช้งานกันได้นะครับ สำหรับขอบสิบสี่ รีโวนะฮะ แล้วก็จะเป็นขอบสิบห้าสำหรับ ใส่ All New นะครับ D-Max All New รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ใส่ได้นะครับ จานเบรกเล็ก ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ก็ใส่ได้ รุ่นใหม่ๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปก็ ของ All New นะฮะ ใส่ได้เลย นี่ครับ ขอบ สิบห้า ครับ สองสาม ตันสบาย ขอบ สิบห้า นะจ๊ะ นี่ฮะ เป็นเพลาเดิมนะครับ เลือกซื้อแพงกว่า ดีเหนียวทน จบกว่านะฮะ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดู ขอบ สิบห้า ครับ ขอบ สิบห้า อันนี้เป็น All New นะฮะ หรือว่าเป็น D-Max รุ่นเก่า แต่ถ้าเป็น All New สองพันยี่สิบ ขึ้นไปใส่ไม่ได้นะครับ <laughs> จะต้องแปลงทางด้านหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นขอบ สิบสี่ ครับ สำหรับใส่ All New แต่ต้องเป็น All New ตั้งแต่ปี สองพัน ลงไปนะ สองพันยี่สิบ ลงไปนะครับ ขอบ สิบสี่ ก็ใส่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น สองพันยี่สิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ต้องล้าง ล้าง หน้าหน้าตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับกระทะเนาะ แล้วก็ต้องไปล้างจานเบรกเราด้วยนะครับ ถึงจะใส่ สิบสี่ อย่างนี้ได้นะครับ ถามว่า สิบสี่ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ หรือจะเป็นกระทะ ของโปรนะครับ แข็งแรงเหนียวทนหนา <laughs> หนาแน่นอนครับ หนาดูความหนาครับ หนาตึบนะฮะ แข็งแรงแน่นอนครับ หนาแล้วก็แข็งแรงด้วย แล้วก็รับประกันดีด้วยนะครับนะฮะ ดูครับ ปีกก็หนานะ เห็นไหมฮะ ดูเนื้อครับ ฟังเสียง โอ้โห แข็งแรงแน่นอนครับนะฮะ เป็นกระทะของโปรครับ หรือว่า รีโวอยากใส่ สิบสี่ เป็นล้อแม็กนะฮะ แพงกว่านิดหน่อย รับประกัน สาม ปี บรรทุกน้ำหนักได้ สอง ตันต่อหนึ่งล้อ โอ้โห แบกไปเลยครับ สี่ ตันฮะ เพลาเดิมครับ แบกไหวเปล่าเพลาเดิม ดูที่ว่าเพลาหรือว่าแม็ก ใครจะแตกก่อนกัน หรือใครจะหักก่อนกันครับ <laughs> ผมว่านะ เพลาหักก่อนครับนะฮะ สำหรับล้อแม็กของเขานี่เหนียวทนแข็งแรงครับ นี่ฮะ ให้ดูครับ วิบวับน่าดูเลย ล้อแม็กของโปรครับ เป็นล้อบรรทุกเพลาเดิม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นขอบ สิบห้า เป็นแม็กเช่นเดียวกันนะครับ ใส่ All New สองพันยี่สิบ ขึ้นมาได้เลยนะครับ จานเบรกใหญ่ก็ใส่ได้ครับ ใส่ล้อหน้าได้ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าใส่ได้ล้อหลังอย่างเดียวนะจ๊ะ ใส่ล้อหน้าก็ได้นะครับ ลายนี้นะฮะ โอ้ ของเขาสุดครับ รับประกัน สาม ปี แตกรั่วร้าวเคลมให้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขอบ สิบห้า รีโวขอบ สิบห้า ครับ โอ้โห สองสามตัน อยากใส่เท่าไหร่ บอกกันได้นะครับ สองสามตันก็จัดให้ได้ครับ นี่ฮะ เป็นรีโวนะครับ สวยงาม ขอบ สิบห้า ก็เหนียวทนเช่นเดียวกันนะฮะ หรือจะเป็นเพลาลอยแอล นี่ฮะ ขอบ สิบห้า เพลาลอยแอลครับ งานสวย ก็ส่วนใหญ่ที่ผมสั่งมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นออฟที่ไม่ล้นนะครับ เพราะว่าถ้าล้นๆเดี๋ยวนี้ตำรวจจับแล้ว เพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อที่ไม่ล้นนะครับ อยากได้กระทะบรรทุกก็ทักทายเข้ามาได้นะครับนี่ฮะ ขอบ สิบห้า สวยแข็งแรงนะครับ หรือจะเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ คู่นี้รู้สึกว่าจะไม่ขาย ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะ เก็บเอาไว้ใส่เองนะครับ นี่ฮะ คู่นี้นี่ก็เมื่อก่อนก็เคยออกไปท่องเที่ยวยุทธจักรกันมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ขอบ สิบสี่ ครับ กว้าง เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ หรือจะเป็นเพลาลอยแอล นี่ฮะ แข็งแรง เหนียวทน ที ซี พี วาย ครับ โอ้โห จะเอาออฟลึกออฟไม่ลึกออฟลึกออฟตื้นบอกมาได้ครับแข็งแรงเหนียวทน รับประกันดีเช่นเดียวกัน ฟังเสียงครับโอ้โห นี่ฮะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอยากได้กระทะแบบไหนอยากได้ล้อแม็กแบบไหน สำหรับเอาไปบรรทุกได้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ เพิ่งมาใหม่นะครับ สิบสี่ครับ ห้ารูสิบสี่ วีโก้รีโว โช้คก็มีนะครับนะฮะยังไม่ได้จัดเรียงเลยเพิ่งส่งมาเยอะวันนี้ฮะแล้วก็มีโช้คตัวใหม่มานำเสนอให้ด้วย เดี๋ยวขอดูนิดนึง คนไหนอะแกะแล้ววันนี้ น่าจะเป็นอันนี้แกะแล้ว โช้คตัวใหม่มาแล้วนี่ครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ แถมแถมแถม น่าจะเป็น น่าจะเป็นแกนสิบหกมิลนะครับนี่ฮะ โช้คสีขาวสวยเลย แกนสิบหกมิลแถมแถมแถม ขอดูนิดนึง อ่ะทำไมแกะไม่ออกอ่ะ <laughs> แกะไม่ออกเว้ยแกะไม่ออกเว้ยนี่ฮะ ขอดูแกนหน่อยอ้าว ไม่ใช่อันนี้ทางตูดโอ้ แล้วไปแกะทำไมทางตูดเนี่ยฮะ ไปแกะทำไมทางตูดโอ้ต้องแกะทางหัวนี่นี่ นี่ฮะแกนสิบหกมิลครับ สวบเข้าไป ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ก็โอเคนะแกนสิบหกมิลนะครับ ขอดึงหน่อยอุ๊บ อุ๊บโอ้โห เหนียวหนึบครับสำหรับรถบรรทุกนะ แกนสิบหกมิลนะครับ เนี่ย ขับระดับสามตันก็เอาได้นะครับนะฮะราคาย่อมเยาครับนะฮะคู่นี้ราคาย่อมเยา แกนสิบหกมิล นี่น่าจะประมาณเดียวกันนะครับแกนสิบหกมิลเนี่ย อามาด้ามี ออโต้พลัสมี นี่ฮะ แกนยี่สิบมีแกนสิบหกมี ขับหนึบเหนียวทนนะครับ ประมาณนี้นะครับอยากได้ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เหนียวทนแน่นอนแข็งแรง เอาไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> หรืออยากได้กระทะสิบเจ็ดครึ่ง วาลี สิบเจ็ดครึ่ง กว้างหกนิ้วนะครับ ที่ชอบสายแบกกันห้าตัน นะครับห้าตันก็น่าจะแบกไหวฮะเพราะถ้าเป็นยางอัพ เอาเลเวลขึ้นมาเป็น ล้อของหกล้อเนี่ยนะครับโอ้โหระดับห้าตันนี่น่าจะแบกได้สบายครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเอาละครับ หรือจะเอาเป็นโปรได้คู่นี้ เฮ้ยไม่ได้คู่นี้ไม่ขาย เก็บไว้เป็นตำนานนะฮะ ขับแล้วเลื้อยจิบเป่งเลย <laughs> เมื่อก่อนเอาไปขับนะเลื้อยมากเลยนะครับ ยางแม็กซิส ยางแม็กซิสเนี่ย ดอกลายดอกเขาเรียกว่าลายดอกของเขาสวยนะ นะฮะ นี่นี่ต้องบอกว่าเป็นสิบปีแล้ว คู่นี้นะเป็นสิบปีดูดอกยาง แตกลายงา คือแม็กซิสเนี่ยผมว่ายางเขาเหนียวทนดีหน้ายางเขา เนื้อยางเขาหนาดีแล้วก็ลายเขาสวยนะครับแต่ เวลาวิ่ง ไปได้สักประมาณสัก สองสามหมื่นกิโลแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเริ่มมีเสียงดัง ค่อนข้างจะดังวึ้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 งหน่อยๆนะครับเพราะเนื้อยางที่หนาเนี่ย ค่อนข้างแข็งเนี่ยนะครับก็เวลาสัมผัสถนนแล้วค่อนข้างที่จะดังนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้เป็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ผมใช้แล้วเป็นนะครับ Maxxis นะฮะ ใช้ของ Maxxis สมัยก่อนคู่นี้เลยไปท่องยุทธจักรกันมาขึ้นเหนือล่องใต้ไปมาหมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะ ประมาณเมื่อสองเดือนก่อนนะบริษัท ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เข้ามา ทดสอบยางที่อู่ผมนะครับ เขาก็เลยสงสารผมให้ผมไว้คู่หนึ่งนะครับเป็นขอบสิบสี่นะยางยังใหม่กิ๊บเลยนะครับยังไม่ได้ใช้เนื้อยางยังนุ่มนิ่มอยู่เลยนะ ขอบสิบสี่นะฮะ เอาไว้สำหรับไปใส่รถน้องปลาแล้วกันนะฮะเอาไว้บรรทุกได้นะครับขอบสิบสี่ เหนียวทนแข็งแรง <laughs> โอเคนะฮะก็ช่วงนี้นะครับนะเพื่อนๆหลายคนถามมานะว่าทำไมผมถึงไม่วางเพลาลอยเลยนะครับก็ต้องบอกตรงๆนะว่าจริงๆก็อยากวางนะฮะวางเพลาลอยให้กับเพื่อนๆแต่ว่า โอ้โหแต่แต่ละคน ต้องบอกว่าจะเอาแต่ช่วงล่างห้าตัน ทำไมจะรับผิดชอบหรือว่ารับประกันไหวแล้วครับ <laughs> ช่วงล่างห้าตันนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพื่อนๆ เพลาอะไรจะทนไหวเลย จริงๆในท้องตลาดเขาก็ทนกันไหวนะ นะครับผมกล้าพูดว่าเขาก็ทนกันไหวแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าวางไปแล้วรับประกันให้กับเพื่อนๆระดับห้าตันห้าตันเนี่ยนะผมว่า ผมรับผิดชอบให้ไม่ไหวครับ <laughs> นึกออกไหมครับนะเจ้าของเพลาลอยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆที่ผมมีเนี่ยนะครับเขาก็รับประกันให้ได้นะนะฮะแบกช่วงล่างห้าตันเนี่ยเพลาเขาเนี่ยเขารับประกันให้ได้ นะแต่บางเจ้าเขาก็ไม่รับประกันถ้าเกิดว่าคุณเซ็ตนั่งเพลานะครับถ้าคุณเซ็ตนั่งเพลาเขาก็ไม่รับประกันให้ดังนั้น คือในยุคนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเพื่อนๆเอารถไปใช้กันเนี่ยนะครับแบกกันห้าตันห้าตันห้าตันเนี่ยหรือว่าจะเอาช่วงล่างกันห้าตันห้าตันเนี่ย สำหรับอู่วางเพลาลอยก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมบอกตรงเลยนะครับผมเองก็เลยยังไม่กล้าวางนะครับผมวางไปให้กับรถทั่วๆไป ก็ไม่ไม่กี่คันนะครับแต่ก็ยัง ไม่ค่อยจะเจอปัญหาอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่ถามว่า ช่วงนี้งานเสริมแหนบของผมมันเยอะนะครับมันเยอะมากเลยคิวมันยาวเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะครับก็เลยต้อง จำเป็นที่จะต้องขอหยุดการวางเพลาก่อนเพราะว่าวางเพลาเนี่ยมันใช้เวลา สองสาม วันนะครับ <laughs> ผมจะทำแบบละเอียดละเอียดแล้วก็แบบใช้เวลาสักสองวันอย่างน้อยนะฮะ ก็เลยคิดว่ายังไม่อยากจะวางเพลานะครับเอาเป็นว่าเสริมแหนบไปอย่างเดียวก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาเสริมแหนบก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะ ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับหรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีปัญหาเรื่องช่วงล่างอยากจัดทรงอยากแก้แหนบ อยากจัดแหนบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ทักทายมาบอกได้นะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทักทายมาบอกกันได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะครับบอกมาได้เลยว่าคุณอยากได้ แบบไหนนะครับลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้หรือว่ารถคุณมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง ก็โทรมาสอบถามแล้วก็มาโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ กระทะก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยเพลาเดิมเพลาลอย L มีเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่มีแต่ว่าไม่ขายยิง <laughs> โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้กระทะ หรือว่าล้อแม็กบรรทุกนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะจ๊ะสวัสดีครับยามดึกๆครับ